สวัสดีค่ะ ลูกม่วงเลื่อมๆเลยนะคะยายแมวเสียดายปอก เดี๋ยวยายแมวจะกว้านดองแล้วนะคะ ให้มันคอนลิด ยางอย่างออกไม่หมดเลยเดี๋ยวมือ ยัง นี่ยายแมวกว้านเสร็จแล้วนะคะ น่วยส่งน่วยเซ่ชินนะคะ กลางๆแล้วก็ เกม นี่แมวล้างเลยนะคะล้างยางออกเลยยายแมวจะใส่น้ำปูนนะ นี่น้ำปูนนะคะ เดี๋ยวยายแมวจะเทน้ำปูนใส่ลงไปเลยนะคะ เดี๋ยวยายแมวจะเทน้ำปูนใส่ลงไปเลยนะคะ น้ำปูน น้ำปูนนะคะน้ำปูน ใส่พอจุ่มลูกม่วงนะคะ แล้วก็เกลือห้องใส่สักสองส่วนนะคะ เดี๋ยวตัวเจ้าวันเตียงเตียงเรามาแลกกัน ยายแมวใส่น้ำตาลเลยนะคะเกลือเนี่ยยายแมวใส่สองส่วนนะคะเว้นไว้ส่วนนึง เดี๋ยวยายแมวคนให้เกลือละลาย เสร็จแล้วนะคะ ดองกับน้ำปูนนะคะ ไม่ได้ดองกับน้ำธรรมดา ใส่เกลือ เดี๋ยวต่อเจ้าเรามาแลกกันนะคะ คืนเดียวยายแมวดองคืนเดียว